ก และเบิร์นต่อครับเรียบร้อย แปดพันแปดร้อย ไม้เดียวเฟี้ยวๆจัดต่ออีกไหลยาวๆฮะ โอ้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอสค่าย พี จี เกม เรามาอยู่ในเกม วิถีแห่งกิเลนนะครับผมวันนี้เรามากับทุน ห้าร้อยห้าสิบ ตามเวลา bonus time อัตราการแตกของโบนัสอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะโอเคก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูงอยู่นะผมตามเวลา bonus time ลุยกันดีกว่าครับผมเพื่อไม่การเสียเวลาเวลาเนาะเปิดเทอร์โบครับผม ไล่ step bet ห้าสิบ bet เดียวไปเลยนะครับผมโอ้โหไม้แรกก็มาแล้วนะครับผมนะ หมุนแรกก็มากันแล้วสวยงามเลยอย่างนี้อือหือเบิ้ลต่อ มาสองสวยงามสามร้อยสามสิบ เฮ้ยกดทีเดียวมาเป็นชุดเลย scatter สามตัวเสียดายจัดเลย มาขึ้น bet ร้อยกันดีกว่าคุณผู้ชมลองดู ไป ต้องมาแล้วนี่ไงมาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มาหนึ่งร้อยแปดสิบ มาอีกสิบ สวยครับผม scatter ห้าตัวมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชม ตัวคูณโอเคคูณสองครับ แปดการหมุน กับคูณสามครับผมท่านผู้ชม เลย หมายแรกสวยเลยนี่ไง ห้าร้อย spin มาเพิ่มอีกหนึ่งครับ โอเคหมายแรกก็คุ้มแล้ว โอ้ย spin มาอีกหนึ่ง โอเคเอมา อุ้ย มาไม่สวยเลยสองร้อยสี่สิบคูณเจ็ดบายสวย เริ่มมาแล้วท่านผู้ชมเริ่มมาแล้ว โอ้ พอตอนลุ้นๆเนี่ย มาโอ้โหไม่มา มาครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบคูณสิบไป เข้าหนักๆทั้งนั้นนะครับมาอีกสามร้อยเก้าสิบโอ้ยสวยเลยอย่างนี้เบิ้ลได้ไหม ไม่มีเบิ้ลนะฮะ spin มาหนึ่งอยู่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบครับผม spin ข้างบนมีนะโอเค ลุยกันต่อครับ จัดไปหนึ่งร้อยสามสิบคูณสิบหกไป และคูณสิบเก้ามาจังหวะนี้ อือหือเบิ้ลไปอีก และเบิ้ลต่อครับ เรียบร้อย แปดพันแปดร้อย ไม้เดียวเฟี้ยวๆ จัดต่ออีกไหลยาวๆฮะ โอ้โห มาจัดวันนี้ รางวัลก้อนโตครับ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ ไม้เดียวครับผมนะ โอ้โห เริ่มมา เริ่มมา เฮ้ย ลอง มาสวย แปดร้อยสี่สิบ บวกมาเพิ่ม ปึ๊บ สองการหมุนสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม ต้องรอลุ้น โอ้โห ฟรีไปแล้ว ไม้สุดท้าย รางวัลรวม หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบ ครับผมท่านผู้ชม โอ้โห เข้าแบบสวยๆครับผมนั้นท่านผู้ชมเนาะ รวมทุนรวมอะไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ถ้วนนะครับผมนะ ไล่ step bet หนึ่งร้อยจัดไปแตกเปิดเกือบ สองหมื่น เบาๆนะครับ โอเค ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมนะ โอเคผมไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ